มาแล้วพี่น้องสวัสดีครับคุณแม่สุภาพคนสวย
ค่ะสวัสดีสวัสดีนะคะ
โอ้บ่ได้พอกันหลายมือกับหลังฮ้านยามเย็น
อัน ค่ะ
นะครับกำลังกุ๊กกุ๊กเกียเกียเฮ็ดเอียงค่ะคุณแม่นี่
อันมื้อนี้เมนูสิคือสิ ซุปบักมี่
โอ
ใส่ปลาทู
้
อันนี้อันแม่นางงามกับบ่หลายดอกมันมีแค่นี้ก็เลยสิก้อยน้อยหนึ่งจักถ้วยน้อยนี่ล่ะ
ปาดพี่น้องครับก้อยแมงละง่ำพะนะ
แม่นางงาม เออ
เบ้ยตัวสดๆตัวเป็นๆมานี่
ตัวเป็นๆนี่แล้ว
ปาดจังสีสดๆอยู่
ค่ะ
ครับเอาจังเบิ่งกันที่ละเมนู
เดี๋ยวสิตำเดี๋ยวจังสิตำ ค่ะ
นะครับแต่ว่าเมนูเริ่มต้นก็คือซุปบักมี่บักมี่นี่เป็นแบบไหนคือเป็นสีนี่ครับคุณแม่เกิดจากหยัง
บักมี่ อันคือต้มแล้วค่ะ ต้มแล้ว
อ๋อบักมี่เอาไปต้มเรียบร้อย
ค่ะต้มแล้วเรียบร้อยก็สิมาฝานแล้วก็สิตำใส่ปลาทูกำลังต้มปลาทูอยู่
หลายคนบ่เข้าใจว่าบักเป็นหยังจะออกบักมี่คือต้มแล้วเป็นแบบไหนคือบักมี่นี่มีเป็นลูกเนาะ
เออบักขนุนเป็นหน่วยบักขนุนเป็นหน่วยนี่ล่ะ
เอาลูกแล้ว แล้วอันนี้คือเอาจากข้างในมัน
ค่ะ ก็คือเฮาปาด
ปาดหนังมันออก
เปลือก ปาดปอกเปลือกมันออก
ปอกเปลือกมันออก
แล้วก็ต้มต้มต้มให้สุก
ครับ
สุกแล้วเฮาก็จังมาเฮ็ดประมาณนี้
ครับมาเห็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นประมาณนี้
ขั้นตอนต่อไปก็จังสิตำตำตำแหลกๆใส่ผักปรุงอย่างดี
ครับอันนั้นไม่ยังคุณแม่เนี่ยกำลัง
เรียบร้อย อันนั้นต้มปลาทู
หมอยังครับ
ต้มปลาทู
อ๋อหมอต้มปลาทูพี่น้องครับ โอ้คือมีกลิ่นปลาแดกคุณแม่
ใส่ปลาแดกน้ำ
โอ
ใส่น้ำป้ลาแดกน้ำค่ะ
เป็นน้ำปลาแดก โอ้เป็นน้ำปลาแดกอันนี้ใส่พลาสติก คือเป็นอย่างคือใส่พลาสติกคุณแม่นี่
โอ้ใส่ปลาแดก หมายถึงว่าบ่จะให้มันเข้ากันกับปลาแดก
โอ้ โหสูตรคุณแม่สุภาพกาว่าปลาทูก็สิสุกคือกันแม่นว่าจังซี่
แม่น
อ๋อ
ต้มให้มันสุกเรียบร้อย เดี๋ยวก็สิ
เอาละพี่น้องครับล่อน้ำเดือดล่อน้ำผสมน้ำปลาร้าเหยาะน้ำปลาร้า เป็นน้ำนัวในตัวเลย
โอเค
โอ้ เอาพี่น้องครับติดตามครับ นี่คือรายการหลังฮ้านยามเย็นครับโดยคุณแม่สุภาพไม่ได้พอกัน 2-3 มื้อ
เอา
นี้ถือว่ามาแล้วสดๆ
มันคือมีหน่อยบ่แม่นมัน
คุณแม่สุภาพนะครับที่เคยแสดงหนังไงนะครับหลายคนเคยเห็นถามไทยกันเข้ามาเลี้ยงฮักนะมหาสารคามพิมพ์ใน
เอา
YouTube เลยเพียง
ฮักนะสารคาม
นะครับไล่ไอ้หนังเรื่องฮักนะสารคามนี่คุณแม่เนี่ยเป็นแม่พระเอกคนนี้แม่คอยเป็นแม่พระเอกคนนี้
โอ้ ทำเงินมาเป็นหน่อยล้านเด้อบ่ธรรมดาเด้อ
นะครับโอ้สำหรับหนังเรื่องนี้เนาะ
เออ ค่ะ
เอานะครับคุณแม่ก็กำลัง นะครับเอามีดหั่นเอาเรื่อยๆโอ้เห็ดหลายตัวดิคุณแม่วะนี่
หลาย เพื่อลูกเพื่อหลานนั่นล่ะได้กินน้ำ
ครับ ตัวทีมงานเฮา ได้กินน้ำเนาะ ซุปบักมี่นี่ของแซ่บอีสานเฮาดิ
โอ้ยมันก็มีมาแต่ดั้งแต่เดิมแต่พ่อแต่แม่ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพากินมานั่นล่ะ
ครับแต่ว่าขนาดนุ่มโจก็ โดนๆอีหลีได้เป็นเมนูที่แบบว่าบ่ค่อยได้กินหรือบ่ค่อยมีคนบอกถึงอีหลี
ซุปบักมี่นี่โดนๆจังได้กินเที่ยนึง
เมนแต่ว่านุ่มโจใช้คำว่าของแปลกมาได้ไปเอา
ปีละเที่ยสองเที่ย
ถ้านุ่มโจว่าของแปลกก็ว่าได้ไปเอาซุปบักมี่แปลกอย่างบางทีก็มันโดนๆมันจะได้กิน
<laughs>
น้อยนักน้อยนะนั่นมากทีเดียวโอ้ยคิดพ่อซุปบักมี่อยากกินซุปบักมี่
อันนี้คือสิลวกอันผักขาผักชะอม
โอ้
ขาผักชะอมกินกับไอ้ซุปบักมี่ละแล้วก็สิมีผักอันนี้
ครับ โอ้เมนูผัก
ลวกผักอันนี้ก่อน
บุฟเฟ่ผักเลยครับพี่น้องนี่
นี่คือลวกผักอันนี้สะก่อน
อันนี้ลวกผักไอ้ ผักกินกับบักมี่บ่แม่ซุปบักมี่บ่
แมนผักกระจ้อนผักกระจ้อน
อีสานมาเขาเอิ้นว่าผักหยังก่อนเนี่ย
ผักกระจ้อน
อ๋อผักกระจ้อน
ผักกาดดอก
ผักกาดดอก
แม่เอายังอีกบอลนะเพราะว่าหนูเดี๋ยวเขากินเขาทางนี้เปิดก่อน ทางนั้นไหนเอายังอีกบอลถ่ายรถ
ต้องขอวางก่อนอย่าเพิ่ง ขอวางก่อนมันไม่มีสถาน
ไก่กระท่อม
หลังฮ้านยามเย็นมื้อนี้ครับ
มาลวกผักอันนี้ไป
รีวิวทำอาหารของคุณแม่สุภาพนะครับหลายคนอยากเฮ็ดอาหารแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น
ลวกอันนี้ก่อน
อยากกินนั่นอยากกินนี่นะครับนี่คุณแม่สุภาพมารีวิวให้เบิ่งเลยครับนี่ การทำซุปบักมี่
อันนี้คือกินสด อันนี้คือกินเป็นผักสดผัก ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
บ้านเฮาละอันนี้ผักกะแยง
ผักกะแยง
บ้านเฮาเอิ้นผักกะแยงผักกะแยง
อันนี้กินกับไอ้ซุปบักมี่หรือกับ
ได้เบิดค่ะได้เบิดค่ะ
ก้อยแม่ละงามแม่ เอาลูกมือมานี่หนูลุงไปใส่มานี่
หนูลูกข้าอันเฮ็ดดอกจัดดอกไม้อยู่
โอ้นะครับวันนี้นี่ลูกมือไม่กำลังแลบเนื้อปลาทู
เลยบ่ว่าง <laughs> หรือ
<laughs>
สิซุปตัวนี้ก่อน
เอาซื้อบอกมีเลยคุณแม่ครับ
ไม่นี่จะทำตัวนี้ก่อนจะทำตัวนี้ก่อนก็ได้
โอ้ขณะรอมันบ่
ค่ะ เดี๋ยวพริกเราอยู่ไหนอะหนู
พี่กลัวนะแม่นี่
ซอย พริกป่นเหรอ จะใส่
ครัวคุณแม่สุภาพนะครับเอาอันนี้คือขั้นตอน
แม่นางงามแม่นางงาม
ก้อยแม่ละงามเลยครับพี่น้องบ่เนี่ยเอาละเอามาย้อนรับตัดตอนปิดก้อยแม่ละงามเลยส่วนสุบักมีรอไปก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแสดงว่าก้อยแม่ละงามนี่เฮ็ดไง
เฮ็ดง่ายคือตำแจ่วใส่
ตำแจ่วเป็นแจ่วพริก
พริกป่นนี่แหละค่ะ
ป่น บ่ได้ใส่พริกสด
กระเทียมเอาไปใส่แล้วกระเทียมอ่ะ กระเทียมเอาเลย ข้างหน้าเหรอ มีแล้วมีแล้ว
หลังจากใส่พริกป่นไปประมาณ2 ช้อน นะครับช้อนตวงบ่ อันนี้ใส่ กระเทียม
ฮะ ซอยให้แม่ก่อนแม่สิใส่แม่สิป่นนั่น
2แง่งแล้วครับ
แม่นางงามนี่
แม่ลุยมีเขียงมั้ย
แม่สิป่นแม่นางงาม
ผู้ใดอยากมึงนะครับก้อยแม่ละงามครับสูตรเด็ดจากคุณแม่สุภาพนามวงศา ซึ่งเป็นแม่ของนุ่มโจแท้ๆนะครับ ครัวคุณแม่สุภาพ
ใส่บักกอก
ครับ หลังฮ้านยามเย็นนะครับสิพ่อคุณแม่สุภาพอยู่ช่องสาวน้อยเพชรแพงนะครับแต่ว่ากินข้าวแรงครับคุณแม่สุภาพสิพ่อกันอยู่ช่องลำเพิ่นเตยเสด็จ
ค่ะ
นะครับเอาแล้วครับบัดนี้
อันนี้คือ อันนี้ทำพิธีแล้วนี่ ทำพิธี
คือล้างอย่างดีเรียบร้อยเห็นไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิใส่ปรุงเครื่องเลยเรียบร้อย
สดๆล้าง โอ้
ก็สิมี
ปรุงเครื่องเลย
เมนูน้ำปลาร้านิดนึง
ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านี่แหละ
ใช่ แล้วก็ไอ้ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ใส่เนาะข้าวครัวข้าวครัวอยู่ทางใด
อ้าวใส่ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วเดข้าวคั่วเฮาเด อ๋อนี่เห็นแล้ว
เจอแล้ว นะครับข้าวคั่ว
มีดอยู่ไหนอ่ะ มีดเมื่อกี้เดี๋ยวไปไหนอีกแล้ว ใครเอามีดไปไหนอ่ะ
อุ้ยแม่ละงามแม่เพิ่นคือขัดมาได้ตัวสำคัญคักแต่เสน่ห์นี่ นะครับคณะถาสุบักมีครับคุณแม่สุภาพเลยสิก้อยแม่ละงามแม่เมืองเลย เอาใส่หลายป่ะครับเมืองประมาณครับ
ให้มันกลม
ก็ประมาณ
ก็คิดว่าให้มันกลมกล่อม อันนี้คือชูรส
เอาใส่ชูรสเถอะครับพี่น้องนี่
นิดนึง
เติมชูรสจักหน่อย
แล้วก็ บักกอกอยู่ใส่เนาะบักกอก
อันนี้คือขาดไม่ได้เลยว่าคุณแม่นี่บักกอกนี่
ค่ะบักกอก
ในการก้อยกุ้งหรือก้อยเอียต่างๆเกี่ยวกับอีสานเฮานี่
ค่ะค่ะ
ขาดไม่ได้คือบักกอกครับ
บักกอกบักนาว แต่ว่าใส่แต่บักกอกก็สิแซ่บอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งทรง อันนี้คือบักกอก
เอาฉีกออกนะครับฉีกเนื้อมันออก
แต่ว่าสิใส่เบิดอย่าฟ้าวใส่เบิด บัดนี้อันบางหันใส่ ข้าวคั่ว
ผงชูรสใส่ไปแล้วข้าวคั่วผงชูรส
ผงชูรสน้ำปลาร้า
ครับ
ใส่อะไรอีกอะน้ำปลานิดนึง
แตะน้ำปลานิดนึง
ทำอะไรไม่เตาเนี่ย
เตาอ่ะพอแล้วค่ะ เพราะว่ามีแต่ซุปบักหมี่อย่างเดียว เอาผักไหมแม่ อันนี้คือมันสิมีหอมเปรย์ หอมเปรย์แล้วก็หอมแบง
ใส่มาเรียบร้อยครับหอมปีหอมแบง
ค่ะ หอมเปรย์หอมแบง คือก้อยแม่ละงามใส่บักก้อก
โอ ตำพร้อมกันเลยบ่แม่เอาละ
ค่ะ โอ้โอ้เป็นแต่เฮีย
นี่ครับรีวิวการก้อยแมงละง่ำครับนี่ ทำไมต้องตำถึงขนาดไหนมันแหลกเลยดิแม่
ค่ะ
คือไปคือกุ้งโคโยตีรถแบบว่าบ่ต้องตำมั้งสิแม่ที่เราก็ยาก
ให้มัน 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 ให้มันเป็น ให้มันเข้าเครื่องแหม ให้มันเข้าเครื่อง คันบ่ซั้นมันก็บ่เข้าเครื่องเด้
โอ้แมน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 
เขาอยากซาวก็แล้วแต่คือเฮ็ดแบบคือกุ้งนั่นแหละ
ครับ เฮ็ดแบบไข่ไก่กุ้งก็ได้คือเอาไปตัวมันตัวน้อยๆนี่
ค่ะ อันนี้คือซีมเด้อนี่
แต่ว่าสูตรคุณแม่สุภาพคือตำนะครับตำให้มันจะได้เข้าเครื่อง
ตั้งสุ่มได้แล้ว เดี๋ยว
ซึ่งเป็นแม่ละง่ำเป็นแม่ละง่ำตัวสดครับ
ค่ะ
บ่ได้ลวกบ่ได้หยังเลยบ่คุณแม่
บ่ได้ลวก
โอ
คือก้อยดิบ้เลยโอเค
แล้วเราเด้อ
เอาลวกผักเสร็จเรียบร้อย
ลวกผักเอาไปวางข้างนู้นเลย วางตรงนั้นก่อนก็ได้
นะครับ
เอาซิมบัดนี้
เฮ้
ซิม
เรียบร้อยแล้วบ่แม่มดิบๆจังซี่เลยเห็นบ่
แมนคือก้อยกุ้งนั่นแหละ
ครับเอาละ
มาต้อยมาตำให้แม่บัดนี้
ตำมีวะ
ใช่
คุณแม่บอกว่าแซ่บเลยมั้งครับเอาซิมสักคำนี้แหละครับนี่
ค่ะ
เอาละเอาซิมมึง
ตำแล้วก็ใส่หนีเลยแม่สิปรุงใส่ผัก
เดี๋ยวซิมก้อยกุ้งโอ้ยก้อยแม่ละง่ำฝีมือคุณแม่ฮะ
ใส่พริก ใส่พริกอีกนิดนึง เนาะใส่พริกอีกนิดนึงเนาะ
โอ้โห พอแล้วแม่ผมกลัวมันเผ็ดมันพอดีแล้วขนาดผมกินเผ็ดอยู่ดิ แต่รสชาติไม่ต้องใส่อะไรอีกนะฮะ อร่อยแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เหมือนก้อยกุ้งเลย
สวัสดีค่ะแม่กำลังทำอาหารอยู่ลูก
อ้าว นางเอกมิลดาโอ้ยเอามา
ได้ยังแม่
ก้อยแม่นางงามจ้า
ก้อยแม่ละงามนี่แหละคนงามกินเป็นอยู่บ่
เคยกินบ่นี่สวยๆนี่
เคยกินอยู่โดนแล้ว
โอ้โห
โอ
เคยกินบ่ก้อยแม่นางงามก้อย
้
เคยกินก้อยกุ้งแห้งมาก
กุ้ง
โอ้กินหลายมันสิหนาคือแม่ละงำ มันสิหนางำคือแม่ละงำ
อ่ะโอเคแล้วนะ
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
โอเคแล้วเอาหนีไปล้างเลยเดี๋ยวจะซุปผักมี
โอ้ ย คือมันสิออกนัวๆแหละครับเปรี้ยวๆจังน้อยไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เปรี้ยวเป็นเปรี้ยวบักกอกมันเป็นเปรี้ยวๆบักกอก
บักกอกใส่แต่บักกอก ใส่แต่บักกอกสุดยอดเลยค่ะ
โอ
อร่อยอร่อยอร่อย
้ ไหนคุณแม่ซิมไหมดูแกะไหมดู
อร่อยอร่อย สุดยอดเลยค่ะ
คือบอกตรงๆแล้วแม่นจางก็คือจางนะครับนัวก็คือนัวเข้มก็คือเข้มนะครับแต่ว่าอันนี้คือพอดีเป๊ะแล้วฮะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้กับนมโจก็คือ ว่าจะได้ล่ะ
สุดยอด
คือถ้าแม่นบ้านแพงเขาเจ้าก็ จะมีงานบุญเนี่ยเสียน้ำยาขนมจีนตั้งเขาเจ้าก็ให้แม่ไปเฮ็ดคืออันนี้ครับเพราะว่าคือเขาเจ้าฮู้ว่าแม่เขาเฮ็ดอาหารแซ่บ แม่เราเฮ็ดอาหารอร่อย
อร่อย อร่อย
นะครับแม่ค้าเก่าก็ว่าตรงรถเอา
นะเอาไปล้างพูดบ่เดี๋ยวคือ
เสร็จสับเรียบร้อยสลับ
อันนี้
ก้อย
ก้อยแม่นางงาม
แม่ละงำ
บัดนี้สิเหลือตั้งแต่
ต่อไปก็คือซุปบักมี่
ซุปบักมี่ค่ะซุปบักมี่นี่เขาต้องไปตำก่อนตำให้แหลกๆละเอียดแล้วเขาจังมาส่งเข้ากัน
โอ้หลังจากแกะแล้วก็ลวกเมื่อกี้นี่
ค่ะค่ะ
บัดนี้สิไปตำอีกบ่แม่บัดนี้
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวสิ
อันนี้ก็คืออันนี้ลวกผัก
รอในการขั้นตอนต่อไป
อันนี้ลวกผักชะอม
ครับ
ผักกาดดอก
ครับ
อันนี้เมนูผักนี่ผักเยอะๆนี่เห็นไหมนี่
ทั้งผักสดทั้งผักลวกนี่สิ
อันนี้ผักกระแยงมีผักอันนี้
ครับ
เออ
น่าทานมากครับ เอาขั้นตอนต่อไปเอานี่บ่แม่ลูกมือกำลังตำนี่บ่
ลูกมือกำลัง
อ๋อลูกมือคุณต่อยนะครับกำลังตำนะครับ
เอาไว้ข้างนึงนี่ล่ะตำแหลกๆ
นี่คือซุปบักหมี่หลังจากที่เขาต้มมาแล้ว
ตำแหลกๆแล้วไว้ข้าง
แล้วกามานะครับมาซอยมาหั่นออกให้มันเป็นชิ้นประมาณนี้แล้วก็ตำ คุณแม่ตำแหลกปะครับ
ตำแหลกเลยค่ะ
อ๋อตำให้แหลกเลยครับ
ตำให้แหลกเลย
เอานมโจกนั่นที่ปีหนได้กินแล้วบ่ตัวละปีละเที่ยก็ยัง บ่ได้ถือคอดปากอยู่เลยล่ะบ่ตัวละเป็นซุปบักหมี่เพราะมันเป็นเมนูที่ว่าคิดบ่พอไหม นะครับ เอานะครับ นี่คือขั้นตอนการตำ หลังจากตำแล้วพี่น้องครับเนี่ย
หลังจากตำแล้ว
ตำแล้วบัดนี้คือขั้นตอนต่อไปยังแม่นี่
บัดนี้ก็
เดี๋ยวต่อไปก็เอานี่ลง
สิใส่ป่น
โอ
สิใส่ป่นปรุงเค้รื่องใส่น้ำปลาร้าใส่
เพียงใส่น้ำ
ป่นที่ปลาทูเมื่อกี้ที่แล้ว
ผงชูรส ค่ะค่ะค่ะ
ที่ลวกเมื่อกี้นี่
คือตำแล้วเรียบร้อยค่ะ บัดนี้สิปรุงได้บัดนี้
คือปรุงให้นัวแล้วเรียบร้อยไหมแม่
บ่ทันนัวบ่ทันนัวเดี๋ยวสิปรุงอีกเทื่อนึง
ครับ
อันนี้แค่ว่าป่นอันนี้สิใส่เลยเด้นี่
อันนี้ป่นปลาทู โอ้
บัดนี้ก็
เอาที่ป่นใส่
เอาปรุงสักก่อนจังเอาหอมใส่คุณแม่
ผงนัวค่ะผงนัว
เอาปรุงเลยครับบัดนี้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เออใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บ
ไอ้จอ เอฟซีครับ
โอ้ครับ
ขอถ่ายรูปเนี่ยไปถ่ายที่มีควายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ครับ โอ้
ใส่น้ำปลาด้วยนะ
ใส่น้ำปลาด้วยใส่เลย
ครับขอบคุณครับ
เปิดตั้งตลอดเนี่ย
บ่
เออเปิด
โอ
เนี่ย
เด้อ
้ ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ตัว
โอ้ยไปเป็น FC แล้ว
อันนี้ใส่น้ำปลา
โอ้ใส่น้ำปลา
ใส่ปลาแดกน้ำปลาแดกคือต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำปลาแดกข้าวต้มใส่ตะแหลกแล้ว
น้ำปลาแดกต้มไปได้แรกแล้ว
ค่ะ
เอาแม่ แม่ก็ไอ้จอ ผมเปิดแล้วผมจำชื่อไปแม่ไปว่าครับผม
เดี๋ยว
แม่สุภาพแม่สุภาพ
แม่
แม่
โอ้
โอ้
สุภาพคุณแม่สุภาพ
แม่ไม่ได้กิน
ปลา FC เจ้าภาพใช่ไหม
ซุปแบบนี้
คือบักมี่ค่ะ
โอ้
อัน
ครับ
เห็นแม่สุภาพใน YouTube
ลูกเพ
แม่รับน้ำมูบ่
ป่ะเนี่ย
เห็น
เป็น
มันครับเห็นมันครับ
คุณแม่รับน้ำมูบ่
กดซับตะไคร้อยู่
โอ้กดซับตะไคร้เยอะเลยเอา
อ่า
เมื่อนั้น
อันกินบ่ทุกคนบ่นี่ค่ะครับ
ก็เฮ็ดนี่แหละให้กินหลายคนเลยล่ะนี่
เมื่อ
บ่
อันนี้แห่งหมอใหญ่เลยนี่ครับโอ
ไอ้จ้อ
ครับ
เมื่ออีแม่เฮ็ด อ่อมไก่ใส่น้ำไม่สม
โอ้เราหูจักอยู่ตัว้นี่
โอ ของแท้ตัวนี้ไหม
แสดงว่าติดตามอยู่นี่
ครับติดตามตลอดครับ
โอ
พี่น้อ้งเยี่ยมครับ
อ่อมไก่ต้มปลาคอใหญ่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับอ่อมไก่ต้มปลาควายใหญ่
อ้อมบั กหอยลาบเท่า
โอ้
เออ
เขากันน้ำเจ้าตลอดแม่
ค่ะ อันนี้คนเนี่ยมันเข้ากันก่อนค่ะคันเฮากับซิมเบิ่งคันมันบ่ทันนัวเฮาก็จักปรุง
คนไหนมันเข้ากันเนาะ
ก็จะปรุงไหม
อีกเทื่อนึง
ครับ
ค่ะ
อย่างก็
ซุปเนาะ
เพลงของอัน
ซุปเนาะไม่สุกไอ้จอยจอ
สุดน้อยส้มเอาชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนคุณแม่ชิมก่อน
อย่างด้วยพรพิรดีนะฮักขาด
หนึ่งสอง
อาจจะไม่นัว
เอาเจ้าก็ไปทายแต่เล่าเนี่ยเนาะ
เป็นยังไงครับคุณแม่ครับ
ต้องใส่นี่อีก
ถ้าขาดอย่างก็พระธาตุพนมอะนะครับ
มือไปทางในมือเนี่ย
สัญญาฮักพระธาตุพนม
เออสัญญาฮักพระธาตุพนม
ไอ้จอ ไอ้ มือไปทางในมือ ใส่จากบ้านตอนหน่อยสิไปใส่อีก
โอ้ผมจำไม่ได้เลยไอ้
อันนี้ปลาแดกต้ม น้ำปลาแดกต้มเด้อค่ะ
เอาปลาแดกต้มมันบ่ครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะ
ใส่พริกผงใส่ปลาแดกต้มมันโอ
โยได้เอ้ย้
นี่เด้ FC ผมเนี่ย
เออ
ของแกเบิดไปเบิ่งตลอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิดตลอดเลย
สรุปว่าเจ้าหรือข่อยเป็น FC
ผมนี่ละ
เออเตีย
อีแม่นแม่อีแม่บ่เป็นนะ
ไอ้
ครับอยู่บ้านไหนไอ้อยู่บ้านไหน
นี่ละบ้านนี่ละ
โอ
อยู่บ้านนี่ละ
้
ใช่หลานเจ้า
โจเป็นลูกสลา
โจเป็นลูกชายหล่ะ
ค่ะ
อันคุณพ่อบ่ได้มา
คุณพ่อบ่ได้มาค่ะ
เอ้ย
อีแม่
มันอีพอด้วย อีพอสิแซ่บได้พอ
เออเออ
บ่ค่อยติดตามแล้วตลอดอีพ่อใหญ่อัน
เอาแม่ซิมอันนี้แม่ซิมซิม
เอาซิมแม่ซิมแม่
เป็นไดแซ่บบ่แซ่บตีอย่างเดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเราคุณแม่
แซ่บ
ป้าดมื่อนี้ให้แขกรับเชิญมานะครับคุณยายจากบ้านนี้ครับ
โอ้ผัก
ยายยัดปลาหนุนต้อง
โอ้ยายจากบ้านนุ่นต้อง
จ้ะแสดงว่าแซ่บแล้วแม่นบ่
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาซิมอีกเทื่อนึง
เออไอ้คุณแม่เรากินน้ำเนี่ย
สุดยอด
ตักไปคือยายแหลมน้ำจักถ้วยได้แม่เดี๋ยวขอจักถ้วยได้แม่ยายแหลมชิมมึงดู
พอแล้วแม่
ป้าคุณยายมารับหอดถึงทินเลย
จ้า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 
สุบักมี่
ขอเบอร์โทรหน่อยเด้
เด้
โอเค
อยายยัดขอเบอร์โทร
อมีแฟนคลับขอเบอร์โทรพร้อมมา
โอเคโอเคโอเค
ขอเบอร์โทรฮอดมองไอ้
อันนี้ไผเสียวนี่
ของขั้วได้ไหมเอาให้ยายแหลมยายแหลมงานผมจะเอาไปฝากยายแหลมจะถ้วยกัน
ไผเสียว
ฝากผู้เฒ่าอินดี้ เอ
โอเค
ออ้าว เดี๋ยวถ้วยนี่นะครับ พอแหลม
โจ นี่ยังช่วงนี้
ครับเอา ให้ยังกินนะนี่
เอายังมาคือไรเลย
ซื้อบักมี่
รู้เรื่องอะไรอ่ะ
คือเอามาอะไรเลย
เออก็เอาดีก็หน่อยตัว กินเหลือดีก็บ่อิ่มจานจะบ่อิ่ม เออ กินเป็นบ่ซื้อบักมี่
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเนี่ย
มาหน้า
ฮะ
แฟนคลับก็ส่งมาเห็นอย่างคู่แฝดพ่อเอลีเขาบอก
ไหน โอ้กินซิไหมคุณแม่สุภาพตัวน่ะ
โจโจ ได้ FC ของแค่ หนึ่งสอง สอง
เอากินพอ เอาซื้อบักมี่เอาไม่ยังนี่ดิ
สิไปกินข้าวนะพ่อ
เออไป
ลอยมาบังคู่แฝดพ่อเอลี FC เขาส่งมาให้
อะไรพอ
แฟนคลับคู่แฝดพ่อเอ
เอาแซ่บแซ่บแซ่บเด้อ หลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วครับบัดนี้โอ้ยหามาสู้กันกินครับบัดนี้มาเด้อมาเด้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ
อ กินข้าวแลงกับคุณแม่สุภาพหลังฮ้านยามเย็น
แซ่
โอ้ยอาหารเสริมอย่างแน่พุ่นล่ะทั้งปิ้งไก่
บแซ่บ
ตำซั่วตำมะฮุ่งต้มไก่พร้อมเนี่ย
มากินหลังฮ้านยามเย็นเด้อค่ะเด้อ
ก้อยแมงระงำ
แซ่บ
ครับ ซุปบักมี่มื้อนี้แขกรับเชิญพี่ยาพีเอ็มนะครับ FC พี่ๆน้องๆสาวน้อยจากโคราช ไม่ยาม เฮาเอาคุณแม่ เอาหนูลุงหายไปไสหนูลุงบ่ให้ไปเป็นลูกมือบ่ได้มื้อนี้
มื้อนี้จัดของ
หนูลุงไปแล่นไหม
โอ้หนูลุงไปเรียนใหม่ <laughs> เอาไหนป้า
ว่าบาปว่าบาปแล้วลุงเนาะ
กล้วยน้ำจะค่ำกันหน้าไปไหน บ่กินมาหันซิมันคือแซ่บแท้ว่ะ
นั่งทับดอกบัวจอมๆอยู่
ก็ผักขาก็ผักแป้นสุดยอดเลย
ว่าหนูไปแล่นใหม่
ส่วนมากมันสิเข้ากับ
นั่งทับดอก
ผักได้แม่
ผักแป้น
บ่
ผักแป้นดิบแล้วก็ผักขา
ก้อยแม่ละงามเนี่ย
แซ่บแห้งแล้วก็ผักกระแยงผักกาดหินก็มีไหมคะผักกาดหิน
ซิมมึงพี่น้องครับ
ค่ะ
เพราะท่านบอกเลย
เบิ้ลบอกตอนนี้ฮุบไปก่อน
ผักสดผักกาดหินบ่
ผักกาดหินก็แซ่บ เหมือนไป แซ่บ
อันนี้มันทอดหมูนี่
ทอดหมูนี่มันได้กินดูอยู่หรอก
อืม
แต่สมองมีไม่ได้กิน
กินอัน กินอันเนี้ยมันบ่ค่อยได้กินนะ
ก้อยแม่ละงามแม่ป้าดอันนี้มันปีหนึ่งบ่ได้กินจักเทื่ออยู่นี่ ถือว่าเทื่อแรกในรอบปีฮะ
โอ้ยกินข้าวเบิดเป็นกองคือหมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านนี่ก็กินข้าวเบิดเป็นกองมื้อนี้ก็เบิดเป็นกองอีกเหรอ แซ่บแห้ง
คุณแม่เอาพูดแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แสดงว่าเมนูนี้จัดให้เจ้าของความด้วย
ค่ะ แซ่บมากเนาะ
ก้อยกุ้งก้อยแม่ละงามนี่อันนี้แซ่บกันแม่
แซ่บเท่ากัน ของผู้เฒ่าเพิ่นพากินเนาะสมัยเก่าเนาะ
ที่เด็ดอีหลีก้อยแม่ละงามในระดับที่เด็ดอีหลี ออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับ
ใส่บักกอกเนาะค่ะมันก็แซ่บตัว
อืม
ลวกผักชะอมมาดิ
อืม
แซ่บ ผักแป้นดิบอีก
ว่าอีกทิมมึงสองสามครับมันมาเป็นตัวนี้ มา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 แล้วมามา
บักมี่สุกแล้ว
มามามากินข้าว
ก้อยแม่หลังน้ำ มา ไม่อยาก
แม่มันได้แล้ว
เออ
ที่เด็ดเลย มันต้องต่อเห่าครับยังไง เอาคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับกับซุปบักมี่
ค่ะ
แล้วก็ก้อยแม่ละง่ำ
ก้อยแม่นางงาม ค่ะ
มืออื่นมาคุณแม่อีกเมนูหนึ่ง
ค่ะ มื้ออื่นก็สิมี เมนูเด็ดอีก
รอรุ่น
ค่ะจังรอรุ่นคือตอนนี้บ่ได้บอกค่ะฮู้ไว้ก่อน
ครับ
ก็สิมี แปลกๆมาอีกอยู่ดอกของแปลก
ครับพากันหลังหันยามเย็นกับคุณแม่สุภาพครับ
<laughs> พ้อกันหลังฮ้านยามเย็นมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
มืออื่นพอกันไหมครับ นะครับ
สวัสดีค่ะ
กดติดตามกด subscribe คุณแม่สุภาพลำเด้อสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วม่วนแล้วกะอย่าอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้อง